ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะดิฉันดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนะคะลัคนาอยู่ตุลมโนราเนื้ออุ่นเมียพระสุทนได้ผัวมักจากพลัดพรากจากตนช้านานสุทนจึงได้พบกันนะคะก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะท่านได้พระนิพนธ์ไว้นะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ชาวราศีตุลเนี่ยเราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีตุล
ค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายนของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนถือคันชั่งนะคะ
ค่ะ
ช่วงวันดังกล่าวนะคะ
ค่ะแล้วลัคนานี่ต่างกันยังไงคะอาจารย์
พระอาทิตย์ ค่ะ ลัคนานะคะ ก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ และสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตานะคะ และลัคนาของท่านสถิตที่ราศีตุลนะคะ ราศีตุลก็คือจุดตรงนี้เนี่ยใช้ข้อมูลของบุคคลคนนั้น
ค่ะ
นะคะ อย่างชาวราศีเนี่ยต้องดูที่พระอาทิตย์โคจรเข้าไปนะคะที่พื้นที่ราศีตุลจะยังไม่มีข้อมูลอื่นประกอบค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 เรียกว่าชาวราศีคือเนี้ยกว้างๆนะคะเหมือนจังหวัดแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลัคนาคือจุดแคบลงแล้วก็ลึกแล้วก็เรียกว่าเจาะจงเฉพาะบุคคล
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ชาวราศีเนี่ยเลขเป็นเลขหนึ่งไทยนะคะก็สถิตอยู่ที่ราศีตุลลัคนาก็คือจุดบูรพาหรือจุดขอบฟ้าทางทิศตะวันออกขณะที่เช่าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟากนะคะแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือน
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตนุ
ค่ะ ตนุกดุมภาสหัชชาพันธุปุตตะนะคะ อริปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภะและวินาศ
ค่ะก็สามารถแบ่งภพแบ่งเรือนได้สามารถพยากรณ์ได้ว่าเกิดเรื่องอะไรณเวลาไหนยังไงบ้างนะคะการงานการเงินความรักนะคะแล้วชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลอาจารย์นิสัยลักษณะโดดเด่นจุดเด่นจุดที่ต้องระมัดระวังยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ลักษณะนิสัยนะคะ เราดูจากสัญลักษณ์ราศีนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น เอ่อ สัญลักษณ์คนถือคันชั่งนะคะต้องเรียกว่าต้องมีคนด้วยนะคะเนื่องจากราศีนระเนี่ยเรียกว่าเป็นมนุษย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ คันชั่งนี้แสดงถึงนะคะ
ค่ะ
ความยุติธรรมนะคะ ความเที่ยงตรงนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะเราก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเพื่อนถูกก็ว่าถูก เพื่อนผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
เรียกว่าตรงนี้เป็นจุดโดดเด่นของลักษณะนิสัยของคนราศีตุลค่ะอาจารย์นะคะ
แล้วก็ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลนี่เป็นธาตุอะไรคะอาจารย์
ค่ะ เป็นธาตุลมนะคะเรียกว่าลมชั้นหนึ่งประเภทจระราศีนะคะ
ค่ะ อ่า เรียกว่าธาตุลมธาตุลมหรือวาโยวายุนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นธาตุลมชั้นหนึ่ง ชนิดจรราศีคือเรียกว่ามาเร็วไปเร็ว
ใช่ค่ะ
เรียกว่าดุดัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนใจง่ายนะคะ
ค่ะ
อารมณ์ขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ
ค่ะ
ตามลมนะคะอาจารย์นะคะ
เรียกว่ามีทัศนวิสัยกว้างไกลด้วยนะคะมองอะไรทะลุปุโปร่งนะคะแล้วก็เรียกว่าชอบเอ่อต้องเที่ยวด้วยอาจารย์ก็เรียก
ใช่ค่ะ ชอบท่องเที่ยวเดินทางนะคะลมเนี่ยเรียกว่า
เออ เออ
เรียกว่า
หมุนเรียกว่ามีการพัดหมุนเอ่อเรียกว่ามีสะพัด
อ่านะคะ ใช่ค่ะ ไปทั่วนะคะ
ไปทั่วนะคะเพราะฉะนั้นเป็นราศีของธาตุลมชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำราศี
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นเรียกว่าตนุลักษ์นะคะดาวพระศุกร์ตอนนี้ไปโคจรสถิตที่ราศีราศีธนูอาจารย์ตอนนี้ซึ่งเป็นภพพันธุอาจารย์ภพที่สี่
ค่ะ อ่า ราศีมังกรแล้ว
ราศีมังกรค่ะราศีมังกรค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ราศีมังกรขอไปนะท่านผู้ชมตอนนี้อ๋อดาวดาวพระศุกร์อาจารย์ตอนนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นตนุลักษ์ไปสถิตที่ราศีมังกรตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มังกรนะคะมังกรไปร่วมกับดาวพระเสาร์ตอนนี้ดาวพระศุกร์จากตนุไปพันธุอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ตนุไปพันธุนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตนุก็ตัวตนนะคะ ตัวเจ้าชะตาพันธุหมายถึงวงศาคณาญาติบ้านนะคะ
ค่ะ
ห้างร้านบริษัทนะคะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเองในช่วงนี้นะคะ เข้าไปคลุกคลีกับญาติพี่น้องนะคะหรือช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เข้าไปจัดการเหตุการณ์ภายในบ้าน หรือช่วงนี้ท่านอาจจะอยู่บ้านมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะคะ จุดตรงนี้นะคะ เรียกว่าได้นระอุดมเกณฑ์นะคะ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์อยู่ภพที่สี่นะคะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำบ้านนะคะ
ค่ะ
พบปะญาติพี่น้องนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะอยู่บ้านแล้วก็ได้โชคได้ลาภด้วย เนื่องจากความเป็นอุดมเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ อุดมสมบูรณ์นั่นเอง
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะตัวท่านเองอาจจะเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
มีความสุข
ค่ะ
นะ ถึงแม้ว่าภพพันธุจะเป็นเรือนพระเสาร์
ค่ะ
ก็อาจจะมีความเครียดนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับคนภายในบ้านบ้าง
ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้ค่ะอาจารย์
ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยอาจารย์จะจะยังไงบ้างคะ
ค่ะ มรณะพันธุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าอยู่บ้านเป็นพิเศษก็จะมีการปรับปรุงซ่อมบ้านจัดบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้อาจจะเอ่อปลูกต้นไม้ภายในบ้านก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองนั้นอยู่ในพื้นที่ของราศีธาตุดิน
ค่ะ
นะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าให้คุณละค่ะอาจารย์ เพราะว่ามาตรฐานตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นเทวีโชคด้วยนะคะก็ได้โชคจากญาติที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะในช่วงนี้
ค่ะ ดี ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะ ช่วงนี้อาจจะมองมองหา
ค่ะ
ซื้อบ้านใหม่
ค่ะ
ซื้อรถใหม่
ค่ะ
นะคะในช่วงนี้ด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
รถมือสองได้ไหมคะอาจารย์
รถมือสองนะคะ
ค่ะ
บ้านมือสอง
ค่ะ
นะหรือเรโนเวทบ้าน
เออ
นะคะในช่วงนี้
เรียกว่าจะถูกโฉลก
แล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นะคะ
ค่ะ อ่าเป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นอุดมเกณฑ์อีกองค์หนึ่งก็คือดาวพระเสาร์อาจารย์ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ร่วมกันอยู่นะคะ ดาวพระเสาร์เข้ามาจากเจ้าเรือนพันธุแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะนะคะภพที่ห้าและภพที่สี่ตอนนี้
ค่ะ
ดาวพระเสาร์ซึ่งเอ่อดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวสนิเทพเป็นเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยอดกลั้นอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
ของเก่าๆของที่ขลังๆเรียกว่าของเก่าๆแก่ๆนะคะ
ค่ะ
เอ่อดาวพระเสาร์อาจารย์เมื่อมาสถิตที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพพันธุอาจารย์แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์เช่นกันเหมือนกับดาวพระศุกร์ตอนนี้
ค่ะ
ดาวที่ได้อุดมเกณฑ์ตอนนี้ก็มีอยู่สามองค์นะคะก็มีดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์ดาวพระพุธดาวพระพุธอีกสักครู่ค่อยคุยกันตอนนี้คุยเรื่องดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระเสาร์เมื่อได้อุดมเกณฑ์อาจารย์ตอนนี้ จะมีเรียกว่าเอ่อส่งผลหรือส่งอิทธิพลอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ พระเสาร์เนี่ยอยู่ที่ภพพันธุเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ปลายปี หกสาม เรียกว่าคนลัคนาตุลเนี่ยนะคะได้อุดมเกณฑ์เกี่ยวกับพันธุบ้านที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ญาติพี่น้องให้คุณนะคะหรืออาจจะมีการเอ่อบางท่านเนี่ยได้มรดก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรียกว่าได้โชคลาภนะคะเพราะได้อุดมเกณฑ์ด้วยแล้วก็พระเสาร์มาตรฐานดีเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างแน่นอน แต่ท่านอาจจะต้องเหนื่อยนะคะ เหนื่อยในเรื่องการปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อยู่อาศัยหรือว่าได้ได้รับมรดก
ค่ะ
หรือว่าช่วงนี้อาจจะต้องรับภาระเกี่ยวกับคนภายในบ้านญาติพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่อาจจะเหนื่อยหนัก แต่ก็เป็นจุดที่ดี
ค่ะ
นะคะก็คือเอ่อได้ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในหมู่กลุ่มญาติพี่น้องของท่านนะคะในเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินก็ถือว่าให้คุณนะคะได้อะไรมาดีๆนะพอร่วมกับพระศุกร์เนี่ยคู่นี้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ศัตรู
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสุข
ค่ะ
แต่พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเครียด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวท่านเองเนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะมีความเครียดกับญาติพี่น้องนะคะกับการจัดการภายในบ้านในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ใจอกใจเย็นหน่อย แต่เรื่องลาภผล
ค่ะ
ความเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าได้ลาภผลได้ความอุดมสมบูรณ์แบบสมบูรณ์จริงๆ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากทั้งสององค์ก็มีความเข้มแข็งนะคะ
สมบูรณ์
มีความอ่าอุดม
ใช่ค่ะ
มีความมาก มีความล้นมีความเหลือเอ่อดาวเมื่อเป็นอุดมเกณฑ์
ใช่ค่ะ
ครูอาจารย์ท่านแต่งไว้ว่า นรราศีมีลักเนา พุธศุกร์เสาร์อีกครูอยู่พร้อมหน้า ในเรือนที่หนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ด สี่ สาม ตามตำราท่านว่าเป็นเกณฑ์ชะตาอนุดมนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าดาวอยู่ในภพที่หนึ่งภพที่สามภพที่สี่
ค่ะ
ภพที่เจ็ด
เจ็ด
ภพที่สิบเอ็ดนะคะ
สิบ
เรียกว่าได้อุดมเกณฑ์แล้วก็ยังมีอีกบทอาจารย์ก็แต่งไว้ว่านระคือโสโร
ค่ะ
วุฒโธชีโวสุโครเล่าสัชชะธนุพันธุคราวเอาปตนิเลลาภา เพราะฉะนั้นก็ตามบท ก็เรียกว่าดี
ดี
นะคะดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดี
นะคะ ค่ะ
เรียกว่าเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ท่านก็จะได้อะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วว่าเมื่อมาร่วมกับดาวพระศุกร์คู่นี้ซึ่งเป็นคู่คู่ก็เรียกว่าคู่ศัตรู
คู่ศัตรูนะคะ
เรียกว่าความรักเขาช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบหวานอมขมกลืนเหมือนกันอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะคะ
สุขไม่เต็มที่นะคะ
เรียก สุกสุกดิบดิบก็เรียก
สุขๆดิบๆนะคะมีเรื่องเรื้อรังนะคะ
อ่า ค่ะ
เกี่ยวข้องกับเรื่องญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยว
อ่า ค่ะ
นะคะ หรือระมัดระวังนะคะ จะมีปัญหากับญาติพี่น้อง
ค่ะ
วงศาคณาญาติ
ค่ะ
นะคะ ในช่วงนี้
อ่าแต่ผลสุดท้ายก็ดี
แต่ผลสุดท้ายก็ผ่านพ้นได้นะคะ
อ่าผ่านพ้นไปได้อย่างดีนะคะอันนี้คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะอาจารย์อาจารย์มีอะไรอีกไหมคะดาวพระเสาร์
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ของคนลัคนาราศีตุลไปจนถึงวันที่นะคะ
ค่ะ
หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยจะยกเข้าภพปุตตะนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย
ค่ะ มาว่ากัน
มาว่ากันอีกทีนะ ส่วนดาวพระศุกร์เองช่วงนี้โคจรเร็วนะคะเรียกว่าโคจรเสริฐนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านทำอะไรก็คิดเร็วทำเร็ว
ค่ะ
นะคะ และจะอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเอ่อยกเข้าที่ภพปุตตะนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องบุตรบริวารความรักโชคลาภค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ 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 อ่าเรียกว่าตอนนี้ก็ดาวก็ยังให้คุณ
ให้คุณนะคะ
แบบรีบเร่ง
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะเนื่องจากดาวพระศุกร์ตอนนี้นะคะโคจรผิดปกติเหมือนกันเสิร์ชเรียกว่าไม่ปกติเออนะคะ
เสิร์ช ใช่ค่ะเร็วนะคะค่ะ
เร็วนะคะ ทำอะไรก็รวดเร็วนะคะช่วงนี้เราไปตอนที่ดาวอีกองค์เลยค่ะอาจารย์ดาวซึ่งเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระเสาร์นะคะก็คือดาวพระ
ค่ะ ค่ะ ราหูค่ะ
พระราหูยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ พระราหูท้ายลุ่มหลงมัวเมาให้ทายพระราหู
ค่ะ
นะคะ พระราหูเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ขณะนี้เนี่ยสถิตที่ราศีเมษนะคะ เรียกว่าเป็นภพปัตตนิของคนลัคนาราศีตุลนะคะปัตตนินี่คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานคู่สัญญา
ค่ะ ค่ะ
และคู่ศัตรูด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยปุตตะไปปัตตนินะคะ ตั้งแต่พระราหูที่อยู่ที่ภพปัตตนิของคนลัคนาราศีตุลนะคะท่านนะคะจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนผู้ร่วมงาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มีคนเนี่ยมาชวนชักชวนให้ร่วมลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากปุตตะเนี่ยก็คือการทำอะไรใหม่ๆการลงทุน
ค่ะ
นะคะ มาตรฐานตรงนี้เนี่ยเป็นเทวีโชค เรียกว่าท่านได้โชคนะคะ
ค่ะ
จากคู่หุ้นส่วนคู่ค้า
ค่ะ
นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังจุดตรงนี้เนี่ยราหูเป็นเจ็ดแก่ลัคนา เรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ต้องระมัดระวังจะแตกคอกันภายหลังนะคะ หรือสิ่งที่ร่วมลงทุนกันไปแล้วระมัดระวังจะขัดแย้งกันในเรื่องผลประโยชน์หรือความคิดไม่ค่อยตรงกัน
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ พระราหูเนี่ยเรียกว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยทายลุ่มหลงมัวเมา ให้ทายพระราหูระมัดระวังจะโดนหลอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อออนไลน์นะคะ หรือเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ซึ่งพระราหูเนี่ยจะอยู่ที่ภพปัตตนินะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะถึงเรียกว่าความคลี่คลายในความเป็นพินทุบาทถึงจะดีขึ้นนะคะก็คือส่วนได้โชคก็ได้ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ส่วนที่จะโดนหลอกก็ต้องระวัง
ค่ะ
นะคะ การแตกคอกับคู่ส่วนคู่ค้าก็ต้องระวัง
ค่ะ
ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะอาจารย์มีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติ
ค่ะ
หรือคนที่มีตำหนิมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นบุคคลมีอำนาจมีอิทธิพลนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเข้ามาชอบพอท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะอาจารย์
เรียกว่าเป็นนักการเมือง
ใช่ค่ะ
หรือผู้มีอิทธิพล
ใช่ค่ะ
ในท้องถิ่น
ใช่ค่ะ
จังหวัดอำเภอได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะได้คู่ที่มีครอบครัวมาแล้ว
ใช่ค่ะ ระวังจะโดนหลอกด้วยนะคะอาจารย์
นะคะ เอ่อ
เพราะว่าจุดพินทุบาทนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ
ระวังจะเป็นสองนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
นะ เนื่องจากดาวพระราหูนะคะ เมื่อเล็งลัคนาของชาวราศีตุลนะคะ เป็นพินทุบาท
ค่ะ
พินทุบาท พินทุบาทก็คือจุดเสีย จุดช้ำ จุดรั่ว จุดหมอง จุดที่เรียกว่าผิดปกติ
ใช่ค่ะ
จุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะแล้วก็โดยเฉพาะถ้ามาเล็งยิ่ง
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีตุลที่มีดาวพระศุกร์ตั้งรับอยู่ที่ราศีตุลเนี่ย เล็งตรงเนี้ยจะเกิดการถูกหลอกลวงเรื่องความรักได้ด้วย
ถูกหลอกลวง ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการเงินนะคะ
การเงินเออ
การลงทุนต่างๆนะคะ
ค่ะ เรียกว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ต้องระมัดระวังเนื่องจากคนลัคนาราศีตุลเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ พระราหูเนี่ยยกเข้าราศีเมษเนี่ยเรียกว่าเกิด
ค่ะ
อุปราคา
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นใช่ค่ะเกิดคราดเนี่ยจะทำให้
เกิดคราด ค่ะ
เอ่อ บดบังนะคะ
ค่ะ
สตินะคะ เงามืดเงามัวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อาจจะทำให้ท่านหนึ่งโลภ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สองเนี่ยอาจจะโดนหลอก
ค่ะ
นะคะต้องระมัดระวัง
เรียกว่าลุ่มหลงได้ง่าย
ใช่ค่ะ
นะคะ เนื่องจากดาวพระเสาร์ เอ้ย ขอไปค่ะ ดาวพระราหูเมื่อมาเล็งลัคนาเกิดนะคะ ก็เรียกว่า เอ่อ เป็นพินทุบาท เอ่อ เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา อสุราก็คือดาวพระราหูนะคะ เสาเพ่งเล็งแล้ว
ค่ะ
เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา
เล็งรัก ค่ะ
ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ ตันเป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่า อาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหินนะคะ ก็ระมัดระวังจะถูกหลอกลวงได้ง่าย
ใช่ค่ะ
จะเสียรู้
เสียรู้
เสียความรู้สึก
ใช่ค่ะ
เอ่อ เรียกว่าหลงงมงาย
หลงงมงายในเรื่องความรักปุตตะนะคะ
ความรักการเงิน
เรื่องกิ๊กนะคะเรื่องการเงิน
ค่ะอ่า อาจจะมีกิ๊ก
ใช่ค่ะ
อาจจะไปรักชอบกับคนที่มีเจ้าของแล้ว
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะถูกหลอกได้ง่ายเสียเนื้อเสียตัวได้ด้วยอาจารย์
ถูกหลอก อ่าหรือบุตรบริวารของท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีปัญหานะคะ
ค่ะ
ทำความไม่ค่อยสบายอกสบายใจให้ด้วยนะคะเพราะว่าปุตตะนี่ก็ยังหมายถึงว่า
เออให้ อ่า
เป็นเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะด้วยค่ะ
ค่ะ เรื่องกิ๊ก เรื่องความรักครั้งใหม่
เรื่องกิ๊ก ใช่ค่ะ
การเสี่ยงโชค
ใช่ค่ะยัง
ซื้อหวยแล้วก็อาจจะถูกหลอก อาจจะถูกโกงเอ่อได้แล้วก็ถูกหลอก
ได้แล้วก็เสีย อย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะ
ถูกแล้วก็ไม่ได้เงินในประมาณนี้ได้หมดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะภพที่ห้าโคจรมาสถิตที่ภพที่เจ็ดนะคะ คือเรียกว่าภพปัตตนินะคะ ค่ะอาจารย์ตอนนี้เราไปต่อดาวอีกองค์เลยค่ะดาว
ค่ะ
พระมฤตยูอาจารย์ดาวพระมฤตยูยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะมฤตยูนะคะเรียกว่าทายภัยอาเพศให้ทายพระมฤตยูเพราะฉะนั้นมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลนะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
เรียกว่าล้างสิ่งเก่านะคะเริ่มสิ่งใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูก็มาจากเจ้าเรือนปุตตะด้วยเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขณะนี้เนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพปัตตนิของคนลัคนาราศีตุลนะคะเรียกว่าจริงๆพระมฤตยูเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ตั้งแต่
ค่ะ
ปีห้าเก้ามาแล้วนะคะมฤตยูเนี่ยอยู่ยาวมานะคะจนถึงปีหกห้าแล้วก็ออกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้มฤตยูเนี่ยโคจรวิปริต
ค่ะ
นะคะไม่ปกติถอยหลังนะคะถอยหลังเข้ามาที่ราศีเมษเป็นภพปัตตนีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาตุลเนี่ยจะเจอในเรื่องคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนคู่หุ้นส่วนนะหรืออาจจะมีคู่หุ้นส่วนเก่าๆเนี่ย
ค่ะ
ที่ท่านคาดไม่ถึงเนี่ยกลับมา
ค่ะ
ชักชวนให้ร่วมงานนะคะแต่เป็นจุดที่ยังไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่า
เรียกว่ารอ
เรียกว่ารอดีกว่านะคะมฤตยูเนี่ยเรียกว่าเป็นภัยเงียบนะคะเพราะฉะนั้นเรามาระวังในเรื่องคู่ค้าคู่ครองคู่หุ้นส่วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยหรือมีปัญหากันด้วย
ค่ะ
อาจจะมีการแตกคอกันในช่วงนี้
ค่ะ
มฤตยูไม่ได้อยู่องค์เดียว
ค่ะ
นะคะอาจารย์
ร่วมกับดาวพระราหูเพราะฉะนั้นยังไงบ้างคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการไม่ลงรอย
ค่ะ ค่ะ
แบบไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
นะคะเพราะมฤตยูเนี่ยเรียกว่าลึกลับ
ค่ะ
นะคะส่วนราหูเนี่ย
เรียก ค่ะ
ก็เรียกว่า
ชั้นเชิง
ชั้นเชิง
เล่ห์เหลี่ยม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ฉะนั้นเนี่ยรอนะคะดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรเดินหน้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะและยกย้ายเข้าที่ราศีพฤษภในวันที่
ค่ะ
แปด มีนาคมนี้ เรียกว่าในเรื่องคู่ส่วนคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญาจะเบาขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็รอสักระยะหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้ระมัดระวังการถูกหลอกนะอาจารย์รู้สึกว่า
การถูกหลอก
รู้สึกว่าจะเด่นชัดมาก
ใช่ค่ะ
นะคะจะเสียรู้ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
ระมัดระวังแล้วหนักกลายเป็นเบา
เบาแล้วก็ไม่เกิดเลยนะคะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระมฤตยูอาจารย์ตอนนี้ได้เวลา
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ